สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่อง มาตราแม่กนนะคะ มาตราแม่กนคือคำที่มีนอหนู นอเณร ลอลิง ยอหญิง ลอจุฬาแล้วก็รอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ ออกเสียงนอสะกดนะคะนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าหนอน หอนอ อนอหนอน ฝัน ฝออะนอฝัน ตู้เย็น ตออูตูไม่โทตู้ ยอเอนอเย็นนะคะ ตู้เย็น อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำที่มีนอเณรเป็นตัวสะกด แต่เวลาออกเสียงนอหนูสะกดนะคะ คูณ คออูนอคูณ คำต่อไปค่ะคำนวณ คออำคำนออัวนอนวลนะคะคำนวณ อรุณ ออะอะรออุนอรุณ อรุณนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำที่มีลอลิงเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงนอหนูสะกดเหมือนเดิมนะคะ บอลอบอล ผอโอลอผล ลออะละ มอไอไมไม่โทไม้ ผลไม้ พออะพะ ยออายา บออาลอบาน พยาบาล ต่อไปก็จะเป็นคำที่มียอหญิงเป็นตัวสะกดนะคะคำแรกค่ะคำว่าเหรียญ หอรอเอียยอเหรียญ อ่านว่าเหรียญ ต่อไปค่ะทำบุญ ทออำทำ บออุยอบุญ ทำบุญ ต่อไปค่ะคำว่าบัญชี บออะยอบัญ ชออีชี บัญชีค่ะ ต่อไปคำที่มีลอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะ ปลออาปลา วออาลอวาน ปลาวาฬ คำต่อไปค่ะคำว่าทมิฬ ทออะทะ มออิลอมิน ทมิฬนะคะ ต่อไปค่ะคำที่มีรอเรือเป็นตัวสะกดค่ะคำแรกคำว่าอาหาร ออาอา หออารอหาร อาหาร ต่อไปนะคะ เกสร กอเอเก สอรอสอน เกสร ต่อไปคำว่าธนาคาร ทออะทะ นออานา คออารอคาร ธนาคารค่ะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ นักเรียนเขียนคำจากภาพให้ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 3 ภาพนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดรายวิชาภาษาไทยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ